อีมุม อีมุมกินหญ้าตัวเดียวบ่ลูก นี่ นี่ งัวแม่มุมนะคะ น้อยๆ อยู่ได้ประมาณ 6 เดือนนี่แหละค่ะ ตัวนี้ได้ 6 เดือน ได้ 6 เดือนแล้ว ใหญ่กว่าอันอี ใหญ่กว่ากุมภา 2 เดือน กุมภา 4 เดือนนี่คือสิได้ 6 เดือนกว่าแล้วเด้อจ้ะนี่ พู้นแม่เพิ่นฮ้องอยู่ ล่ามอยู่ไกลๆ ล่ามผูกเพิ่นไว้นี่ เอาเชือกฟางเด้ เฮ็ดยักเมาเพิ่นนี่ เอาเชือกฟางยักเมาเพิ่น ให้เพิ่นฮู้เชือกก่อนนี่ ให้เพิ่นฮู้เชือกก่อน เพิ่นสิได้บ่ดื้อ เอาลูกกินหญ้าไปลูกกินหญ้าไปเด้อ ชื่ออีมุม มุมดำ มุมแดง มุมเอ้ยมุม หากินหญ้าไปลูกเอ้ย พุ้น พุ้น ตัวพุ้นเขากินหญ้าอยู่ มาลูกมา ให้ลูบใบก่อน ให้ นี่ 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 แม่จับด้วยมา เดี๋ยวจะให้กินหัวอาหารเด้อ มื้อแลงนี่ ถูกไหม อ่ะ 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 หนูจะเอาไปเลี้ยงทางนู้น เดี๋ยวแม่สิเอาปล่อยไปเลี้ยงทางนั้นแหละ ไปเลี้ยงทางนู้นแหละไป เอา เป็นจั่งใด เอา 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 คือจั่งบ่ออกแล้ว นี่ก็ว่ามัดอยู่นะ เนี่ย เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ไปลูกไป ได้แล้ว ไปหาเพื่อนไป หาแม่ไป มา มา พาไปหาแม่ เร็ว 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 จะไปหาแม่ไหม หาแม่หนูไหม มา มาลูกมา เร็ว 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 มา ทางนี้ เร็ว มา เร็ว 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 มาทางนี้ มา เปิดประตูให้แล้ว มา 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 มาลูกมา พู้นแม่อยู่พู้น มาเร็ว พู้นแม่อยู่ใกล้ๆ พู้น มา เร็ว จูงบ่ไป บ่อยากไปบ่ ฮะ ไปลูกไป ออกไป ไป ออกไปทางพุ้น ไปหาแม่ เร็ว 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 ไปลูกไป เออ ไปลูกไป เออ ไปหาแม่เลย พู้น ไปหาแม่เลย เออ ไปหาแม่เลย บ่ฮู้แม่เจ้าของ <laughs> โอ้ แม่เจ้าของไปแล้ว หาแม่แล้ว หาแม่แล้ว เออ หาแม่แล้ว หาแม่แล้ว พู้น เอ้า นู่นแม่อยู่นู่น แม่อยู่นู่น แม่อยู่นู่น ไปติล่ะ ไปหาแม่ตัวเองติล่ะ เออ แม่เจ้าของถ่าอยู่พู้น เออ เออ เดินหาแม่แล้ว พู้น ถึงแม่แล้ว ส่ำนี้แหละ ฮอดแม่แล้ว ฮอดแม่แล้ว ฮอดแม่มันแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็อยู่กับแม่แล้ว จะร้องหาเขาทำไมล่ะลูก อันนี้จะร้องหาเขาทำไม ก็อยู่กับแม่ตัวเองแล้วเนี่ย ก็นี่ไงแม่เป๋ของหนูเนี่ย เออ นี่ไงแม่เป๋เป๋นี่ นี่ แม่เป๋เป๋นี่ แม่เป๋ตัวเอง เออ แม่เป๋ตัวเองนี่ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า